สวัสดีค่ะ วันนี้ได้โอกาสพาเพื่อนๆมาชม สวนเกษตรเพชรแพรวา แปลงที่หกนะคะ สวนนี้อาจารย์ตั้งใจ ทำให้เป็นจุดเช็คอิน แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นแปลงที่อาจารย์ตั้งใจให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์สายพันธุ์มะม่วงค่ะ ได้ความสวยคู่กับความรู้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เพื่อนที่สนใจด้านการเกษตร ต้องการความรู้เกี่ยวกับไม้ผลเชิญได้เลยนะคะ พร้อมแล้วค่ะที่จะให้ความรู้
นะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นวันนี้นะครับว่าวันนี้ตอนนี้เราทำข้างหน้าเนี่ยเริ่มเริ่มเสร็จหมดแล้วนะครับแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบสี่ วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่นี้เราจะมีคณะใหญ่มาเยี่ยมชม ประมาณร้อยท่านนะครับทั้งของคณะอำเภอแล้วก็หัวหน้าส่วนต่างๆรวมทั้ง นายกอบตนายกเทศมนตรีต่างๆจะมาเยี่ยมชมนะครับคือตอนนี้เราเองเราก็ถือว่าเราได้เป็นเกษตรต้นแบบของจังหวัดอุบลแล้วก็เป็นเกษตรนำร่องของอำเภอนาจรวยนะครับเรายินดีให้คำถ่ายทอด การถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรู้สามารถ ดูจากจาก สิ่งที่เห็นนะครับมาดูจริงทำจริงเป็นยังไงนะครับไม่มีความรู้ไม่เป็นไรมาที่เราเรายินดีให้ให้ความรู้เสมอ นะครับเพราะว่า อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับว่าหลักการทำเกษตรบ้านเราต่อไปนี้นะครับเราอยาก ให้พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะทางอีสานนะครับจากเป็นผู้ ซื้อมาทาน อยากให้ทำเป็น เราเป็นผู้ขายไม่อยากให้เป็นผู้ซื้อต่อไปนะครับ คือนี่คือเจตนาที่ผมต้องการมาทำให้ทางพี่น้องทางทางอีสานโดยเฉพาะอย่างอุบลนะครับว่าสามารถ สร้างได้จริงผมสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านสามารถให้วิชาความรู้ท่านได้เสมอ
สวนเกษตรเพชรแพรวาแปลงที่หกของเรานะคะ อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำห้วยปูน ที่ บ้านโนนแดง ตำบลบ้านตูม อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี เช้ามาเรามาชมตะวันขึ้น กับทิวเขาพนมดงรักนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
สวยไม่เรา น้ำน้ำจากข้างนอก ข้างนอก มีภูเขาด้วยนะ มีลำไยเตเตไม่เตปาก โอ้ ไม่ใช่ปากไหม ยาย มามา